อันนี้ก็จะมาดูเสาไม้สักขนาด 30 เซนนะครับอันนี้เราก็จะขัดทำการขัดนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะใช้กระดาษทรายติดจานไม้แบบนี้ครับที่ผมได้ประดิษฐ์แล้วก็ลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาดูเสาที่เราจะขัดนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาไม้สักธรรมชาตินะครับ อันนี้สูงประมาณ 6 เมตรเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็เราก็จะขัดอันนี้เสานี้แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วก็เขาไม่ได้ปอกเปลือกออกครับ มันก็จะมีพวกมอดพวกอะไรเจาะตัวใต้เปลือกมันก็จะเป็นรูพรุนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยาว อันนี้ก็เป็นเสาหน้ามุกนะครับ เสาหน้ามุก ก็จะมีเสาตัวบ้านในข้างในโน้นนะครับอันนี้ก็จะมาขัดเสาหน้ามุกให้ดูนะครับอันนี้ ก็ใช้จานไม้นะครับ กระดาษทรายเบอร์ 40 นะครับ ติดกาวร้อนนะครับ แบบนี้นะครับ แปะเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ขัดแบบนี้ครับ ขัดเพราะว่าจานไม้เนี่ยติดกระดาษทรายเบอร์ 40 นะครับ มันจะช่วยในการขัดเนี่ยกินเนื้อไม้ได้ดีมากเลยนะครับ ดีกว่าจานตีนตุ๊กแกนะครับจานตีนตุ๊กแกเนี่ยมันจะเป็นเบาะนิ่มๆนะครับ มันจะกดไม่ลงนะครับ แต่ว่ามันก็เหมาะคือเก็บรายละเอียด ขั้นตอนสุดท้ายได้ดีมากเช่นกันครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานบุกเนี่ยผมก็จะใช้ จานไม้แบบนี้นะครับติดกระดาษทรายเบอร์ 40 แล้วขัดแบบนี้ครับลุยๆได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เสาต้นเนี้ยจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 40 มาประมาณ 2 แผ่นกลมๆที่ตัดนะครับ ไม่เปลืองเลยนะครับ ไม่เปลืองเลยนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมี รอยมอดเจาะแบบนี้ครับ เราก็ต้องขัดลึกประมาณ 2-3 มิลเลยนะครับ ให้เรียบนะครับ มันจะเป็นทางมอดแบบนี้นะครับ ขัดให้เรียบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราขัดเสร็จแล้วเราก็ใช้ epoxy ในการอุดนะครับ อุด อันนี้ก็เป็นเสาในตัวบ้านนะครับ เราก็ได้ทำการขัดไล่ออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นงานที่ผมรับช่วงต่อเข้ามาอีกทีนะครับอันนี้ให้ผมมาขัดเสานะครับขัดเสาแล้วก็ใส่พื้น อัดพื้น ขัดพื้นนะครับทำสีพื้นกระดานชั้นบนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะขอให้เริ่มมาขัด ตัวเสาก่อนนะครับ ดูรายละเอียดที่ขัดแล้วนะครับ ผมจะขัดหยาบไปก่อนนะครับอันนี้ขัดหยาบไปก่อน ขัดหยาบไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะนำคลิปดีๆมีประโยชน์มีสาระมาแบ่งปันนะครับ สวัสดีครับ